มักบนอุ้ยอย่ามัดแห่งไล่เนี่ยมันอีเป็ด ตีมัดแห่งทำไมโอ้แล้วเองดึงแรงแล้ววะเนี่ยเวลาหันมันอีดึงคาดซึ่งไหนก่อน โอ้ยพ่อใหญ่อันนี้
นี่ค้างค้างนี่ค้างนี่
โอ้ยเองเขาให้มัดแค่อันน้อยๆหัน นี่แค่ยุ่มน้อยๆนี่ นี่นี่นี่ โอ้ยเอ็นบอกว่าเป็นซีนเป็น เนี่ยเอาอันนี้น้อยๆเนี่ย
ได้ปะ
อันฝอยๆกับอันฝอยๆเนี่ยคอดกันเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ย เนี่ยฝอยๆเนี่ย กับฝอยๆเนี่ย เออสั่งแนว คอดไปเลยแบบเนี้ย คือบ่คอดเอา
พอแล้วแหละ
คอดอะ รู้จักคอดบ่มัดคอดนะ เออสั่งให้แนว เออนั่นละนั่นละถูกต้อง